มันมีอยู่8คำสอนเตือนใจจากคนโบราณ ที่มันสอนเฮาได้จนว่าฮอดซุมื้อนี้ หนึ่ง เมียของหมู่เฮา ถึงว่าสิงามหรือบ่งาม เฮาก็อย่าไปตีไปส้มไปแซว ข้อที่สอง ลูกหลานญาติพี่น้องของเฮา ถึงว่ามันสิบ่เป็นก้าวหรือบ่เป็นก้าวบ่เอาทาน เฮาก็ต้องให้เกียรติ ข้อที่สาม อย่าสิไปอยู่บ้านหลังเดียวกันกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ให้เฮาสร้างอีกหลังหนึ่งขึ้นมา เพื่อป้องกันการมีปัญหาภายในอนาคต ข้อที่สี่ คนบ่อยู่บ้านอย่าเข้าไป แขกมาหาอย่ากวาดเฮือนใส่ ความหมายในที่นี้ก็คือย่านฝุ่นละอองเนี่ยไปรบกวนแขก ข้อที่ห้า อย่าสิไปแนะนำการหย่าร้างให้แก่ผัวเมียคนอื่น ข้อที่หกให้เฮาฮู้จักว่า หมู่ร่วมงานบ่แม่นหมู่แท้ เจ้านายบ่แม่นญาติพี่น้องของเฮา เฮาอย่าสิไปฝากความลับไว้กับเขา อย่าสิไปเลียนหูเลียนหางจนเกินงาม ข้อที่เจ็ดลูกเขยอย่าสิไปหาหยอกล้อแม่เฒ่า พี่สาวเมีย หรือว่าน้องสาวของเมีย ข้อที่แปดข้อสุดท้าย งานหยังกะสร้าง ถ้าเขาบ่เอิ้นเฮาก็อย่าสิไป